พี่ไม่ได้เปิดนะพุทธอภิวันก็เปิด
เชียงอาจารย์เจน แล้วก็มีเอจักรจักรพัฒน์
ใครบอกว่าเอ๊ะพี่ยังไม่เคยพูดนะ
ล่าสุด เขาเปิดแล้วไม่
อ๋อเหรอ
มีคนเปิดแล้วก็เลยอยากจะรู้ว่าแบบเอ๊ะคิวต่อไปของโหนกระแสจะเป็นใครไหมในสามท่านนี้
ก็ทางเราก็ยินดีนะครับสำหรับผู้วิเศษหรือว่าคนที่ถูกกล่าวอ้างเป็นผู้วิเศษถ้าเกิดคุณไม่ใช่ผู้วิเศษคุณก็แค่ออกมาบอกว่าผมไม่เป็นผู้วิเศษนะฉันไม่เป็นผู้วิเศษนะคุณทำแบบนี้ด้วยเหตุผลอะไรนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่พี่พูดเมื่อกี้ไงว่าสื่อทุกๆสื่อไม่จำเป็นต้องเป็นโหนกระแสก็ได้ พี่เชื่อว่าทุกๆที่อ่ะเขาก็เปิดโอกาสให้กับทางที่ถูกกล่าวคนที่ถูกตั้งข้อสังเกตหรือกล่าวหาว่าคุณเป็นผู้วิเศษมีการเอา เรื่องราวของความเชื่อที่อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่จริงเนี่ยไปหลอกให้คนอื่นเขาหลงเชื่อ หรือเปล่าก็แค่ออกมาชี้แจงแต่ถึงเวลาเสร็จปุ๊บคุณก็เลือกที่จะเงียบคุณเลือกที่จะไม่พูดแล้วก็เลือกที่จะบอกว่าเออเดี๋ยวขอไปพูดทีเดียว สุดท้ายแล้วก็มันมันก็เสียหายไปแล้วไง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นออกมาพูดกันอ่ะ
ในสามท่านนี้พี่หนุ่มมีติดต่อใครไปบ้างหรือยัง
ก็พยายามติดต่อทุกคน ติดต่อทุกคนก็ไม่มา ก็เป็นผู้วิเศษ สามารถดูนู่นดูนี่ได้แต่ก็ไม่เคยดูดวงตัวเองกันว่าตกลงคือจะจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าสิ่งที่คุณทำมันจะเป็นยังไงบ้างมีผลกระทบกับสังคมยังไงบ้าง
เขาปฏิเสธที่จะออกรายการโหนกระแสเหรอคะ
คือไม่จำเป็นต้องออกโหนกระแสก็ได้นะจริงๆแล้วมันมีรายการเยอะแยะมากมาย สื่อเองก็มีเยอะแยะมากมายก็คุณจะออกมาพูดที่ไหนก็ได้ก็ไม่เห็นพูด
เขาปฏิเสธยังไงอะพี่หนุ่มเขาแบบไม่อยากชี้แจงหรือเขาอยากปล่อยให้คลุมเครือแบบนี้ต่อไป่
เอ อบางคนเขาอาจจะบอกว่ายังไม่พร้อมหาข้อมูลเตรียมหลักฐานก็ไม่รู้หลักฐานอะไรแม่งนานมากเลยบางทีแบบก็รอโอ้ขอโทษนะ เออแบบก็รอดูอยู่นานมากแล้วก็ไม่ไม่เห็นจะออกมาพูดอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ย อืม
หรือเขากลัว ออกรายการพี่หนุ่มทีไรเกมทุกที
ก็ก็อย่างที่บอกก็อย่างที่บอกครับไม่ต้องออกโหนกระแสก็ได้ออกที่อื่นก็ได้ไงเออแต่ก็ไม่เห็นออกอะไรอย่างเงี้ย
เกมทุกราย พี่หนุ่มมองยังไงบ้างสามเคสเนี้ยเพราะสังคมก็จับตาแบบเลยอะค่ะว่าแบบ
ฮะ มองยังไงสามเคสนี้เหรอครับคือเอาตรงๆนะ สองเคสคิดว่า ไม่ควร เอ่ออย่างอย่างเช่นเอาเอาตรงๆเลยอย่างเช่นเคสของคุณเจนยานทิพย์อย่างเงี้ยคือ สิ่งที่ทุกคนติดใจก็คือเรื่องราวของตัวทอง ที่ตอนณวันนี้คุณได้มีการเอาเอาเอาไปใส่ในเจดีย์หรือยัง ถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งเอ่อเงินที่หลายๆคนเขาได้มีการแบบบริจาคกันไปเพื่อที่จะไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยว่าทำไมถึงไม่มีการให้เปิดสถานปฏิบัติธรรมให้คนอื่นเขาได้เข้าไปกราบไปไหว้ไปนั่งปฏิบัติธรรมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงรับจากแขก วี ไอ พี อันนี้หลายคนก็สงสัยก็เลยอยากให้คุณเจนออกมาชี้แจงสักที อะไรเงี้ยส่วนเรื่องของอาจารย์เชียง นะฮะก็อาจารย์เชียงเองก็คงจะต้องชี้แจงในประเด็นของอาจารย์เชียงเพราะมีอยู่สองสามประเด็นเรื่องของเงินที่หลายคนบอกว่าได้มีการบริจาคให้วัดนี้แต่สุดท้าย พอได้ยอดปิดแล้วทำไมถึงไม่ปิดจริงก็ยังไปเปิดรับวัดที่สองวัดที่สามอะไรเงี้ยแล้วเงินจะแยกยังไงอันนี้เขาก็สงสัย รวมไปถึงเรื่องราวของตัว องค์องค์พระอุเชนนะครับก็คืออันเนี้ยก็ได้มีโอกาสคุยกับทางฝั่งของตัว กรมศิลป์พื้นที่สิบสองไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับทางเจ้าอาวาสไปแล้วอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรก็แค่ออกมาขอโทษในมุมของเอ่อเอ่อคนนครเขาที่เขารู้สึกเขานับถือหรือบางคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นโบราณวัตถุนะทำไมถึงไปทำแบบนี้ก็แค่ออกมาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่อยากให้เงียบคือพอเงียบไปเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็จะได้ใจแค่ลูกศิษย์ของคุณที่มีอยู่วันนี้แต่คุณจะเสียคนที่ที่คนอื่นๆที่กำลังจะรู้สึกว่าเขาเคารพคุณอ่ะมันก็จะแบบอ้าวเขาทุกคนก็รอฟังอยู่เลย
ที่นอกนอกจากสามคนนี้มีมีใครอีกไหมคะที่
อย่างอย่างเคส
ก็ตอนนี้เห็น
ที่ล็อกเป้าอยู่ว่าแบบเดี๋ยวโดนแน่เลย
ไม่ไม่จะใช่ว่าเขาล็อกเป้าเลยมันดูน่ากลัว <laughs> ก็คือถามว่ามีอีกไหมมันมีอีกหลายคนนะมีอีกหลายคนที่ที่มีคนส่งเข้ามาเนี่ยก็พอสมควรแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะไปปักปำเขาได้เลยทีเดียวเพราะมันก็ต้องดูเรื่องของข้อเท็จจริงหรือว่าข้อมูลก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างอย่างเคสฝากดวงไปอินเดียพี่หนุ่มมีติดต่อไปบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้ติดต่อแต่ว่าก็คงจะติดต่อเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าก็ก็อยากให้เขาออกมาได้ชี้แจงเหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีคนส่งข้อมูลมาให้ทางพี่เหมือนกัน
พี่หนุ่มมองยังไงบ้างครับเรื่องการฝากดวงไปอินเดียไปอะไรอย่างเงี้ย
คือโดยส่วนตัวเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะถามอ้าวแล้วเคยทำรายการมูไนท์ก็เคยสัมภาษณ์คนพวกนี้ ก็มีแต่บางครั้งมันก็ถามเอ๊ะมีว้าวมีอะไรบ้างแต่ว่าเอาจริงๆก็ เป็นคนไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ สนใจเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เป็นคนที่ชอบไหว้พระนะสวดมนต์อะไรเงี้ยมีแต่ว่าเรื่องของดวงเรื่องของอะไรเมื่อก่อนเคยกลัวผี แต่อยู่นี้ไม่กลัวตั้งแต่ทำรายการผีก็ไม่กลัวก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นมีจริงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เฉยๆ
คนมองคนมองว่าจุดเริ่มต้นเป็นแค่เหมือนแบบคนขายครีมแล้วตอนนี้กลายเป็นผู้วิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เนี่ยแหละคือถามพี่พี่ก็ตอบไม่ได้คือก็อย่างอย่างที่บอกก็อยากให้ทางฝั่งของอาจารย์เอจักรพัฒน์เนี่ยออกมาตอบข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีสื่อเขาก็ลงกันแล้วสังคมเขาก็ได้มีการ ตั้งคำถามกันมาโดยส่วนตัวไม่รู้จักกับคุณเอจักรพัฒน์ นะฮะไม่รู้จักกันแต่ว่าก็ตามข่าวอยู่ก็อยากจะรู้เพราะก็มีคนส่งข้อมูลเข้ามาเหมือนกันก็เลยอยากจะรู้ว่าในมุมข้อเท็จจริงของคุณเอเนี่ยคุณเออยากจะอยากจะพูดว่าอะไร มันเพราะอะไรเป็นยังไง น้ำที่ไหลเป็นสีดำมันเกิดอะไรขึ้นหรือดวงที่รับเงินไปเนี่ยไปทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยผมว่าก็อยากรู้นะอยากรู้เหมือนกัน
หรือว่าเขากลัวอย่างที่บอกมาออกรายการโหนกระแสทีไรเกมทุกคนพี่หนุ่ม
ออกที่อื่นก็ได้ ก็ยังย้ำคำเดิมว่าออกที่อื่นก็ได้ก็ไม่ต้องถ้ากลัวโหนกลัวจะต้องมาออกโหนกระแสก็ไม่ต้องมาออกก็ไปที่อื่นก็ได้
ย้อนถามเห็นบอกว่าที่บอกว่ามีคนส่งรายชื่อมาแต่ละรายชื่อก็คือเรารู้จักทั้งหมดฮือฮาแน่นอนไหมคะ
มีทั้งที่รู้จักแล้วก็มีที่ไม่รู้จัก อืมมีมีมีทั้งสองอย่าง